VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
นึกจะหายไปไหนไอ้หนู ไอ้หนูหาเรื่องแล้วมึงนี่
อย่านะครับอย่า
น้องๆหนูๆนะอย่านะอย่าเล่นอย่างนี้ ไม่ดีต่อชีวิตนะ
ไม่ดีต่อสุขภาพนะ
<laughs> ไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> ไม่รู้ลูกใครหลานใครเนี่ย
ฟันผุนะ
ตอนนี้ลำวงของเรานะขบวนของเราก็เดินเข้าสู่ประตูหน้างานแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะเดี๋ยวดูความเรียบร้อย ให้กับทาง หัวหน้าเราแล้วก็ทาง
อืม
ประธานที่มาร่วมด้วยวันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ จะมีทางเจ้าที่ของสกนย182นะได้มาถึงการเปิดงานตอนนี้ขอต้อนรับด้วยนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทหารทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่
ครับพี่
ทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ วันนี้เข้ามาดูแลในเรื่องของการจราจรนะครับตอนนี้ขบวนเราถึงหรือยังครับ
ถึงหัวแพแล้วนะครับหัวแพ
ถึงหัวแล้วนะฮะ
นะ
กระทงอันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นการเปิดงานคืนแรก
แพ นะเป็นแพ สร้างสรรค์นะพัฒนาหมู่บ้านนะ
กองยาวอยู่ด้านข้างสองข้างนะฮะตีไปเรื่อยๆแล้วให้ประธานกับทีม ถือ
ลงน้ำนะ
ลงนะโอเค คิดไม่ออก
เอาละทางท่านหัวหน้าก็แข็งแรงนะครับ
แข็งแรงนะฮะเดี๋ยวไปจับเดี๋ยวให้
นี่พี่
เราจะปล่อยกระทงเหมือนตอนเราขึ้นเมื่อกี้นะครับให้ท่าน
เก็บรอสายไฟเมื่อกี้
ประธานของเราสองคนนะจับกระทงลอยร่วมกันนะครับคนไหนที่ถ่ายภาพเก็บภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ
อยู่ตรงโน้นนะ สวยงามสวยงามเลย
วันนี้ก็ทีมงานของคุณอ้วนพาทะเลนะครับก็เก็บภาพด้านบนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไหนฮะ
บนอากาศนะบนอากาศ
อยู่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะแหมกำลังถือว่าเป็น ทีมเดี๋ยวมีไฟนะครับกระทงเราจะมีไฟ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้โหจ่อเลยขอขอบคุณแหมคุณอ้วนด้วยนะฮะ
เอานะฮะ ขอบพระคุณด้วยครับ
โอ้ถือว่าดีนะจับทุกช็อตนะครับไม่ต้องกลัว
ระหว่างกระทง แล้ว ระหว่างกระทงกับโดนะอะไรจะถึงน้ำก่อนกัน <laughs> หยอกครับหยอก
เอาเรื่องเอาชัยเดี๋ยวโหมโรงเลยนะตอนกระทงลงน้ำนี่ ตอนนี้กระทงเราแตะน้ำแล้วนะครับ นี่นะเรียบร้อยนะครับ
โอเค
ก็ถือว่าจบพิธีตรงนี้แหมถือว่ากระทงเราขอเข้ามาพระแม่คงคานะครับ
ครับ
ก็แล้วก็รวมไปถึง พระแม่คลองจากเราด้วยนะครับวันนี้ขอให้งานของเรานะครับ
โอเคครับผมขอเชิญทุกท่านปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
จบลง นะฮะเดี๋ยว วนกลับมาทางเดิมตรงนี้
สระบุรี ผ่านไปแล้วนะครับ3รอบ
มองเล็งแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแดงแล้วก็ใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีแล้วก็รำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียวไม่หาดแทงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำก็คนรูปหล่อตาจอทำไมใจดำแข้งคอยรำน้องแข้งดำหัวใจ นอนพุทธสุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆหวังพวงขวัญใจหาสิไวมารำหน่อย
อ้าว เชิญเชิญ
ลำวงสระบุรีกับเมืองดีนี่น่าไกลมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เฮ้ยผ่านไปแล้วนะครับ6 รอบ เป็นการถวายเจ้าแม่ของจากบนศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาหมู่บ้านของเรานะฮะวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยด้วยนะครับสำหรับในคืนแรกนะครับก็ ประเพณีลอยกระทงเราจะสืบสานวัฒนธรรมไปเรื่อยๆนะครับ รำรำรำบาสิ อีกหนึ่งเพลงนะครับ พี่เชื่อเชื่อ พี่เชื่อ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักร้องไมค์ทองคำด้วยนะ วันนี้มากันทั้งบ้านนะครับเป็นนักร้องทั้งบ้านวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
พี่เกี้ยวไม่เพ่งโอแม่เนื้อเย็นก็ไม่มองพี่ได้แต่จองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้ในใจ จะเอ่ยวาจาก็กลัวมันตาเจ้าคิดอะไร ก้มกลับช่วงในก็กลัวว่าใครเอาเธอไปครองโอ้แม่แจ่มจันทร์พี่ฟังเสียงเธออยู่ทุกนาที เรื่องแก้วนารีผู้ชายอย่างพี่เชิงชักเป็นรอง จะพูดอย่างไรให้เธอเพลอใจลงไหลพอ วาสนาพี่ต้อง แล้วไม่ชอบสะเดา พูดไป สองใครนี่ นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา อย่าบอกว่ารักก็แฟนจะหนักใจเรา เป็นครก ภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักชักแต่ร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไม่ลาม รู้จักรักไม่หนักใจเราเป็นครกขึ้นภูเขา ยังเบา ร้อนรักชัก ใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไม่ล ป่า รู้จัก
จังหวะเร็วๆให้อีกหนึ่งเพลงแถมอีก3รอบ แถมอีก3รอบเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอความร่วมมือนะฮะ รถทะเบียนบอใบไม้ต่อเต่า6545ที่จอดอยู่ในโครงการปั๊มอภกรนะครับขยับรถด้วยนะฮะ อีก3รอบนะเชิญนะ ว่าเราถวายกับเจ้าแม่ของจากเรานะครับเอารถเราไปเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเก็บจังหวะทางนี้ได้เดี๋ยวจบจากตรงนี้เราก็จะให้ทางนักเรียนนะครับได้ขึ้นมาแสดง
นอนมานี่ไปตรงโน้นไปรอครูตรงโน้นมาเร็ว
มีข้าวไข่เจียวป่ะ อะไรแล้วบูไปไหนเนี่ย
ไม่มา
เออ
มันต้องเปิดเลยอ่ะ เปิด
เปลี่ยนอ่ะ เขาบอกว่าร้านนู้นไม่อร่อยอ๋อร้านตรงสี่แยกให้มาซื้อร้านนี้
ไม่แดงเว้ย นั่น ไหนดูดิโอ้ยลื่นเลยอ่ะ น่าจะมีเบียร์
ได้พวกเขาแหละ
นี่อะไรนะสดเลย
วิโอเฉย
เอาตายก่อน
ครับ มาถ่ายรูปนี่ก่อนเดี๋ยวไปหามันชื่นแป๊บ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอยู่ศาลเจ้าแม่นะครับ
เหรอ มาทำคอนเทนต์เหรอ
เขามองเองข้างหลัง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมากันที่รอบ จะไปเลยก่อนกันจะมานี่จะมากับไอ้พงไอ้เจนุชเดี๋ยวมาลำวงใช่ไหมมาถ่ายรูปหน่อยอันนี้ไปก่อน ให้ เพื่อนมาเทศไปต่อกันไปก่อน
ก็
ฮัลโหลค่ะ test test 1 2 3ค่ะ ตอนนี้นะคะกิจกรรมของหมู่บ้านก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวค่ะดิฉันนางสาวสถาพรมีรักษา
เดี๋ยว
เป็นนักวิชาการประมงชำนาญการประจำอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน
นะครับ เกือบยังวันนี้เกือบยัง
ยัง
ไปวินไปดูพี่แอน
เขาไปอยู่นู่นกันแล้วครับ ผมย้อนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา เดี๋ยวไปหาดวันชื่นต่อ
เชิญทุกท่านค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้รับชมรับฟังการแสดงนะคะที่น้องๆ
อ้าวไม่มาคนเดียวอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
จะมาแสดงให้กับท่านได้รับชมนะคะเป็นน้องๆจากโรงเรียนบ้านคลองจากนะคะ วันนี้แต่งตัว ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดโครงการนะคะจัดงานลอยกระทงประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง ใหญ่นำโดยท่านนายกอาภากรเจริญผลโดยการจัดงานของเราจะมีทั้งหมด 5 วันด้วยกัน วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 26 27 28 29 นะคะ วันนี้การแสดงจากน้องๆโรงเรียนบ้านคลองจาก ส่วนพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมีกิจกรรม 2566 นะคะ หลังจากมีการเปิดงานเรียบร้อยแล้วก็จะมีการประกวดหนูน้อยนพมาศ ค่ะ ในเพจ Facebook นะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ก็จะมีการให้ร่วมโหวตนะคะฝ่ายคะแนนให้กับน้องๆได้
อยู่ทุกที่จริงนะร้านนี้นะ
โดยผลการตัดสินค่ะจะปิดรับ การโหวตคะแนนนะคะ วันที่ 27 เวลา 17 นาฬิกาค่ะ ถ้าคุณครูพร้อมแล้วให้สัญญาณพิธีกรได้นี้เราจัดงานประเพณีลอยกระทงแล้วนะคะท่านนายก อาภากรเจริญผลนะคะ ยัง ต้องการให้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือสร้างรายได้ค่ะ เพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนนะคะ เป็นแหล่งส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เป็นจุดจุดหนึ่ง ในโซเชียลได้มาร่วมนะคะ ร่วมเที่ยวงานท่องเที่ยวงาน ในหมู่บ้านนะคะ ประมาณ1,000 กว่าพวงค่ะ ตอนนี้จำหน่ายจะหมดแล้วนะคะ
อืม
เหลือแค่ประมาณ100 พวงนะคะ พวงละ5 บาทเท่านั้นค่ะ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่จะมารับชมการแสดงของน้องๆหนูๆนะคะ ซื้อพวงมาลัยค่ะ ซื้อของขวัญ เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหนูๆน้องๆหนูๆที่จะแสดงบนเวทีนะคะ มีมากมายหลายร้านเลยทีเดียว ซึ่งก็จะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้เพื่อมาบำรุงบริหารจัดการในงานของเรานะคะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่
วันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ